สวัสดีครับ พบกับผมโบ้รถเก๋งมือสองนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนะครับ แล้วก็คันนี้คลิปนี้เป็นคลิปที่สามนะครับผม โอ้โห วันนี้รถเข้ารัวๆเลยนะครับ เรียกได้ว่าจัดมาให้ลูกค้าได้ชมนะครับผม ได้รับชมได้เลือกซื้อเลือกหากันแบบจุใจเลยนะฮะคันนี้เป็นคลิปที่สามนะครับสองคลิปก่อนหน้านั้นก็เป็น Toyota Corona ท้ายโด่งครับ แล้วก็มาถึงคันนี้นะครับเป็น มิตซูบิชิ แลนเซอร์ซีเดียนะครับ ปี สองพันห้า นะครับ ลูกค้าบอกได้เลยว่ารถเดิมๆนะครับ ไม่เคยชนหนักนะครับ ไม่ได้ติดแก๊สนะครับ เชื้อเพลิงใช้เป็นเชื้อเพลิงแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่ง เก้าห้า นะครับ แล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับ ลูกค้าชอบ เก้าหนึ่ง หรือว่า เก้าห้า ก็เติมได้เลยนะครับ ผมไม่ได้ติดแก๊สนะครับ ผมลูกค้านะ สภาพเดิมๆนะครับ ไม่มีชนหนักแน่นอนครับ ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ลูกค้าเดิมๆนะครับ ตัวนี้ได้อ่าแอร์แบ็กด้วยนะครับ ผมภายในเป็นเบาะหนังนะครับ แล้วก็ได้ระบบเบรก เอ บี เอส ดิสเบรกสี่ล้อเลยนะครับ ลูกค้านะ คุ้มค่าแน่นอนครับ กับรถปีสูงๆแบบนี้นะครับสำหรับท่านใดที่หารถมือสองนะครับ ราคาหลักหมื่นนะครับ ราคาหลักหมื่นนะครับอ่าแล้วก็ปีสูงๆครับ คันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับ คันนี้ได้เป็นปี สองพันห้า นะครับ ลูกค้าปี ศูนย์ห้า นะครับ ผมบอกได้เลยว่า โอ้โห รถขับดีมากๆนะครับ ภายในแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับผมเรื่องของสีนะครับ ได้เป็นสีเดิมนะครับ สีเดิมบางนะครับ ร่องรอยมีบ้างนะครับ ลูกค้า ร่องรอยมีบ้างตามอายุการใช้งานนี่ครับ บ่งบอกถึงความเดิมนะฮะ บ่งบอกถึงความเดิมๆนะฮะ ลูกค้า ไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะครับผม รถพร้อมใช้งานครับ เอกสารครบโอนคันนี้ได้ภาษีพรบปีหน้าเลยนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลยนะครับผมลูกค้า นี่ครับผม สวยนะ Lancer ซีเดีย สวยนะครับผม คนนิยมใช้เยอะนะฮะเป็นรถที่คนนิยมใช้เยอะนะครับ ปัญหาจุกจิกไม่ค่อยมีด้วยนะฮะนี่ครับผม สีสวยนะครับ ลูกค้า อาจจะมีร่องรอยบ้างตามอายุการใช้งานเท่านั้นเองนะครับผมนี่ครับผมรถพร้อมใช้งานเลยนะฮะนี่ครับ เดี๋ยววนให้ดูภายนอกอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะจะได้เข้าไปรับชมบรรยากาศภายในห้องโดยสารนะครับผม ไฟหน้าสวยมากๆเลยลูกค้าดูครับ ไฟหน้าเหมือนตาเหี่ยวเลยนะฮะสวยนะครับ คมกริบเลยนะครับ นี่ครับลูกค้า บอกได้เลยว่าเครื่องดีมากนะครับ เครื่องดีมากช่วงล่างดีมากแอร์เย็นฉ่ำนะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับผม เอกสารครบโอนพรบภาษีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะลูกค้าครับ ซื้อจากผมไปลูกค้าสามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับผมแล้วก็ชุดโอนที่ผมมอบให้นะครับ สามารถโอนได้ทุกจังหวัดนะครับผมแน่นอนนะครับ ขอย้ำกันอีกสักหลายๆรอบกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเรื่องของเอกสารการโอนของโบ้รถเก๋งมือสองนะครับ จะมีการรับประกันการโอนนะครับ โอนไม่ได้คืนรถคืนตังเต็มจำนวนนะครับผมโอเค มาลำดับต่อไป เข้ามาชมภายในครับลูกค้า โอ้โห ภายในสวยนะครับ กระจกไฟฟ้าบอกได้เลยว่าสามารถใช้งานได้ครบทั้งสี่บานนะครับ ภายในเป็นหนังทั้งคันนะครับ ลูกค้านะฮะ มีเครื่องเสียงด้วยนะครับ เครื่องเสียงก็สามารถใช้งานได้ครบปกตินะครับ ลูกค้ามีหมอนรองคอเป็นคิตตี้ให้ด้วยนะครับผมนี่ครับ สวยงามนะครับผมลูกค้า เกียร์ออโต้ด้วยนะฮะดูกันช้าๆชัดๆเลยนะฮะ นี่ครับผม สวยงามคุ้มค่าคุ้มราคากันอย่างแน่นอนนะครับ ลูกค้าท่านใดที่หารถบ้านราคาหลักหมื่นนะครับผมรถเก๋งราคาหลักหมื่นเอาไว้ใช้งานนะครับคันนี้ผมเชื่อเหลือเกินว่าตอบโจทย์ได้อย่างดีเยี่ยมนะครับผมเชื่อเหลือเกินว่าลูกค้าหลายคนหลายท่านนะครับ สามารถจับต้องจับจองเป็นเจ้าของกันได้อย่างแน่นอนนะครับผมกับราคาที่ผมจะลงขายนะครับผม แน่นอนนะครับ เสริมความคุ้มค่านะครับ เสริมความคุ้มค่าคุ้มราคาให้กับลูกค้าคันนี้จัดส่งฟรีอีกแล้วนะครับ แต่ว่าขอระยะทางไม่เกิน สองร้อย กิโลเมตรนะครับ ผมจะส่งให้ลูกค้าได้ถึงหน้าบ้านนะครับผมแต่ถ้าหากว่าลูกค้าท่านใดอยากจะได้ราคาต่ำกว่าที่ผมลงขาย ผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญให้ลูกค้ามารับเองได้ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับผม แน่นอนครับถ้าลูกค้ามาหาผมเองนะครับ ผมจะลดค่าโดยสารให้นะครับ ค่าเดินทาง ค่าน้ำมัน ค่าเหนื่อย ค่าเสียเวลานะครับผมลดแบบจุกๆเลยนะครับผมขอแค่ลูกค้ามารับเองนะครับผมเบอร์โทรผมก็เบอร์เดิมนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้า นะครับผมแอดไลน์ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 ห้า สี่ สี่ ศูนย์ นะครับโอเคลำดับต่อไปเราไปชมบรรยากาศภายในห้องโดยสารฝั่งขวากันบ้างครับ ตัวนี้ได้เป็นกุญแจรีโมทด้วยนะครับ ลูกค้าครับนี่ครับผมกุญแจรีโมทด้วยนะครับผม ระบบเบรก เอ บี เอส ดิสเบรกสี่ล้อนะฮะมาครับ เนี่ยครับ เรื่องของฟิล์มสามารถสู้กับแดดได้อย่างสบายๆนะครับ ระบบแอร์เย็นฉ่ำเย็นเจี๊ยบนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับลูกค้านะ นะครับผม ภายในสวยนะครับ ภายในสวยเป็นเบาะหนังดูแลรักษาง่ายนะครับ ดูแลรักษาง่ายนะครับผม โอเคลำดับต่อไป มาชมห้องโดยสารฝั่งคนขับกันบ้างครับ มาเลยครับนี่เลยครับลูกค้า สวยงามนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ โทรเข้ามาจับจองได้เลยนะฮะที่ ศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้า นะครับ และท่านจะได้รถ ที่ดีที่มีคุณภาพนะครับผม กับมิตซูบิชิเอ่อ <laughs> ขออภัยครับมิตซูบิชินะครับแลนเซอร์ซีเดียนะครับโอ้โหวันนี้ วันนี้เหนื่อยทั้งวันเลยลิ้นอาจจะพันกันนิดนึงนะ โอเคครับ ขออนุญาตเปิดฝากระโปรงหน้าหลังนะฮะ สามคันรวดนะครับ ลูกค้าวันนี้โอ้โหดูกันแบบจุใจเลยนะฮะ วันนี้โบรถเก๋งมือสองได้นำรถดี มีคุณภาพนะครับผมมาจัดสรรมาให้ลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหานะครับผม แต่สำหรับท่านใดที่อยากจะเข้ามาชมนะครับ ก็ ไม่ว่ากันนะครับ เข้ามาชมได้นะครับ ติชมได้นะครับ ลูกค้า มีตรงไหนนะครับ อยากจะให้ผมปรับปรุงและแก้ไข บอกผมได้เลยนะฮะผมยินดีน้อมรับนะครับคำติชมของลูกค้านะครับ ผมติชมได้เลยนะครับ ผมแต่ว่าขออนุญาต คำพูดคำจาให้เน้นคำสุภาพนิดหนึ่งนะครับ ผม ไม่ว่ากันนะครับ ติชมได้นะครับ โอเคครับ นี่ครับผม เปิดให้ดูเลยยางอะไหล่มีไหมมีแน่นอนนะครับ มียางอะไหล่ให้ด้วยนะฮะลูกค้าโอ้โห ยางอะไหล่เป็นล้อแม็กด้วยนะครับผมโอเคครับ ด้านหลังถือว่า สะอาดสะอ้านนะครับเรียบร้อยนะครับมีพรมให้ให้ครบนะครับ พรมซ้ายขวานะครับแล้วก็ตรงล้ออะไหล่มีครบนะครับ โอเค ปิดฝาลงนะฮะ เรียบร้อยไป ไปชมบรรยากาศภายในห้องเครื่องครับก่อนที่จะได้สตาร์ทเครื่องฟังเสียงนะฮะ สวยงามแน่นอนลูกค้าขับดีมากๆนะครับ ตัวนี้ตัวขับดีนะครับผมขับดีประหยัดน้ำมันเออและที่สำคัญลูกค้าตัวนี้ตัวประหยัดน้ำมันนะ ผมเคยขาย ถ้าลูกค้าท่านใดที่เคยชมคลิปของโบ้รถเก๋งมือสองครับ ผมเคยขายสีแดงนะลูกค้านะสีแดงรุ่นนี้ประหยัดน้ำมันมากนะครับเป็นรุ่นประหยัดน้ำมันนะ ประหยัดจริงๆนะฮะลูกค้า ท้าพิสูจน์เลยนะฮะ อ่ะมาชม บรรยากาศภายในห้องเครื่องกันต่อครับลูกค้า นี่ครับ ฟืบฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานนะฮะลูกค้าดูได้นะฮะ นี่เลยนะครับ ฟืบฟืบฟืบ นี่ครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับตื่นเช้ามาก็ทีเดียวติดนะฮะโอเคมาลำดับต่อไปผมขออนุญาตนำพาลูกค้ามาสตาร์ทเครื่องกันครับลูกค้ามาครับ มาครับมาครับ โอเคมา สตาร์ทเครื่องครับลูกค้า เรียบร้อยครับสตาร์ทไปแล้วนะฮะตัวนี้วิ่งน้อยด้วยนะฮะลูกค้าตัวนี้วิ่งน้อยด้วยวิ่งอยู่ที่เอ่อสองแสน เก้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบเก้าโลณปัจจุบันนี้นะครับณตอนนี้นะครับผมนี่เลยครับลูกค้า นี่ครับ ตัวนี้อย่างที่ผมบอกนะเป็นตัวประหยัดน้ำมันนะครับเป็นตัวที่ขับดีนะครับผมลูกค้าสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ที่ลูกค้าเชื่อใจก็ได้นะครับอาจจะเป็นคนรู้จักกันก็ได้อาจจะเป็นอู่ก็ได้นะครับตัวนี้ใช้ดีแน่นอนนะครับลูกค้าได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับโอเคมาลำดับต่อไปไปฟังเสียงเครื่องใกล้ๆครับลูกค้าโอ้โหแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ มา เครื่องลูกค้าได้ยินเสียงไหมครับ เงียบมากเลยนะครับ ใครได้ไปผมดีใจด้วยนะครับ กับรถที่ปีสูงๆแบบนี้นะครับ นะครับคุณภาพหลักแสนแต่ของขายหลักหมื่นนะฮะลูกค้า นะครับ นะครับฟังเสียงครับ เดี๋ยวผมวัดดึงที่วัดน้ำมันเครื่องขึ้นนะฮะ นะครับดูใกล้ๆเลยครับลูกค้านะครับ เครื่องไม่พ่นไม่ไอไม่ควันนะครับ สุดยอดเลยนะฮะโอเคมา ขออนุญาตปิดฝากระโปรงลงนะฮะ อาจจะเลอะนิดนึงนะครับ ห้องเครื่องเดี๋ยว ผมทำความสะอาดให้ทีหลังนะครับ วันไปส่งลูกค้า สะอาดแน่นอนนะครับ ตอนนี้อาจจะมีฝุ่นบ้างเล็กน้อยนะครับ ว้าว สวยๆ นะครับ โอเคครับ ลูกค้านี่ก็คือการรีวิวนะครับ Mitsubishi Lancer ซีเดีย ปี สองพันห้า นะครับ เกียร์ออโต้นะครับผม รถไม่ได้ติดแก๊สนะครับผมใช้น้ำมันล้วนนะครับ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับ สภาพพร้อมใช้งานเอกสารครบโอน พรบภาษีปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สนใจกิ้งก้างเข้ามาหาผมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้า นะครับ แอดไลน์ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 ห้า สี่ สี่ ศูนย์ นะครับ วันนี้ผมโบนะครับ เหนื่อยแล้วนะครับ <laughs> สามคันซ้อนนะครับ โอเค ขอบคุณมากๆนะครับ ลูกค้า ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ขอบคุณที่ไว้ใจโบ้รถเก็บมือสอง ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาอันมีค่าของทุกท่านเข้ามารับชมการรีวิวถ่ายคลิป ไม่ว่าจะเป็นคันเก่าคันก่อน หรือว่าคันปัจจุบันนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมโบนะครับ ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ